สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามากับสัญญาณบวกของ set นะครับ บวกไป สิบห้าจุดเก้าสี่ จุดนะครับ ในครึ่งวันแรกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันในครึ่งบ่ายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดเก้าสาม จุดนะครับสำหรับ set นะครับ บวกขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็บวกไป แปดจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดจุดสี่หก จุดนะครับ ถัดมานะครับ ราคาทองคำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมันนะครับ Brent spot อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ นั้นก็อยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเก้า นะครับ ตอนนี้ก็มาแตะที่ สามสิบห้า บาทเรียบร้อยต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็ยังคงอ่อนค่านะครับ แต่ว่าทรงทรงตัวนะครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสองแปดสองเจ็ด เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับในวันนี้เราจะไปสแกนหุ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ set เป็นขาขึ้น เราก็จะหาหุ้นที่มันมีโอกาสขึ้นไปและทำกำไรกัน โดย วันนี้เราจะไปดู สแกน หุ้นขนาดเล็กกันไม่เกิน หนึ่ง สอง บาทนะครับ ซึ่งนะครับ เราก็จะใช้ condition ง่ายๆ ก็คือว่า ต้องสแกนหาในราคาหรือในตลาด set กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ โดยมี volume ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่ง million นะครับ สำคัญก็คือว่าถ้า อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่เหนือ ห้าสิบ ขึ้นไป มันจะอนุญาตให้ราคาพุ่งสูงแล้วก็ทำกำไรได้ นะครับ คือเป็นขาขึ้น แต่ว่า เราจะเอา เอ็ม เอ ซี ดี ออกไป เอาหลายๆสิ่งออกไป เอาแค่ อาร์ เอส ไอ ตัวเดียว ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาราคาล่าสุดนะครับ เอาราคา ระหว่าง หนึ่ง บาทถึง สอง บาทนะครับ เอาเอาเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็กที่เราสามารถที่จะ เล่นได้นะครับ เรากด run screen เข้าไปนะครับ หลังจากที่ตั้ง condition ขึ้นมา ก็จะได้หุ้นมานะครับ อย่างง่ายๆเลยครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ อยู่เลย ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เราก็จะใส่ indicator นะครับ ที่เราใช้ดูประจำว่าเป็นจังหวะอะไรเข้าไปนะครับ หลังจากใส่ indicator เข้าไปเสร็จนะครับ เราก็ลองมาเก็งกำไรกันเลยนะครับ โดยนะครับตัวแรก INSET นะครับ ราคา หนึ่งจุดเก้าหก บาทนะครับ มี volume อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ถือว่า สมาชิกหรือว่าท่านนักลงทุนให้ความนิยมนะครับ ทั้ง สองหมื่น นะครับ ไปดูจังหวะของราคาตอนนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะของ INSET นะครับ INSET นะครับ ไม่ใช่ insert INSET นะครับ ก็เป็นจังหวะที่จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไป จากเดิมทีนะครับเขา sideway down ลงมานะครับ เดิมที sideway down ลงมาที่ต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุดตรงนี้นะครับทำกำไรกับท่านนักลงทุนเห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ volume เป็น volume ซื้อนะครับ สองจุดศูนย์สาม million นะครับ แล้วก็แม้ว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นจะต่ำกว่า ดี ไอ ลบแล้วก็ ดี ไอ บวกนะครับ แต่ว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขาขึ้นและคงจะเก็งกำไรได้จาก ราคาปัจจุบันที่นะครับแนวรับ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญก็น่าจะไปที่ สองจุดหนึ่งเก้า บาทนะครับ นี่ก็คือตัวแรกนะครับ การลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่สอง TKT นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเถ้าแก่น้อยนะครับ TKT อ่าไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นตัว อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะรู้ว่าตัวอะไรเราก็เข้าไปดูใน View Code นะครับ TKT ก็คือกรุงไทย Industry นะครับ กรุงไทย Industry นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับนะครับ ดีดกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ทำไมถึงดีดกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ ก็ น่าจะเป็นจังหวะของการ ดีดกลับขึ้นมานะครับ ราคานั้นก็พุ่งกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับสำหรับ TKT นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าราคานะครับ อาร์ เอส ไอ นั้นต่ำมากกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นมาใช้เพียงตัวเดียวในการสแกนนะครับ อย่างตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นมา volume เข้ามานะครับ เป็น volume ซื้อนะครับ เข้ามา สองจุดเจ็ด million นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ แม้ว่า เอ ดี เอ็กซ์ นั้นอยู่ตรงกลางระหว่าง ดี ไอ ลบแล้วก็ ดี ไอ บวกนะครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะ sideway กลับขึ้นมาแล้วทะลุขึ้นมานะครับ เป็นการ reverse อย่างรุนแรงนะครับ การ rebound อย่างรุนแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ จังหวะของเขาก็ จะค่อย sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนด้วยนะครับ เปลี่ยนเทรนจากเทรนขาลงนี้ให้เป็น ถ้าเขา sideway มาด้านข้างจนกระทั่งขึ้นไปชนเส้นสองและวันที่ สองจุดสี่สี่หนึ่ง นะครับ แสดงว่าจะต้องมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับตอนนี้ราคาที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับ ท่านจะเก็งกำไรได้อย่างสบายๆเลย โอกาสที่จะทำกำไรต่อไปในวันถัดไปก็มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดู TKT อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ มาที่ตัวที่สามนะครับ TSE นะครับ TSE เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไป มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาราคาเปิดขึ้นไปถึง ถึงราคาที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ ถือว่า sideway กลับขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้บอกว่าราคาไปที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นไปนะครับ ก็กำลังจะกลับวกกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ก็ยังคงทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนต่อไปได้นะครับ ในวันถัดไปก็น่าจะทำกำไรขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดท่านจะขายก็ต้องอ่าตั้งตั้งตั้งให้เขาทำ follow ขึ้นไป หมายว่าถ้าเกิดเขาทำกำไรขึ้นไปสูงสุดนะครับ ก็ปล่อยให้เขาทำกำไรกันขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดเขาย่อตัวลงมาเราก็ตั้ง cut loss แค่นั้นเองนะครับสำหรับ ที อี เอส นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ ถือว่า sideway กลับขึ้นไปมี volume หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันสวยงามนะครับ อันนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กๆ ไม่มากไม่ใหญ่ลงทุนได้ทันทีนะครับ มี เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อยู่เหนือ ดี เอ ลบแล้วก็ ดี เอ บวก ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แม้ว่ามี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ million นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปก็คือจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเก็งกำไรได้นะครับ ก็ถัดมาตัวที่ห้าตัวที่สี่นะครับ MENA นะครับ ตัวหุ้น MENA นะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ จังหวะของเขาก็กำลังจะพิจารณาว่าจะขึ้นต่อดีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาเปิดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ อย่างที่เราเคยเรียนในท่านทราบว่าถ้าเปิดขึ้นมาเป็นสีเขียว โอกาสที่จะขึ้นต่อหรือ sideway up ขึ้นไปยังมีโอกาสสูงนะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามาตั้ง สองหมื่นแปดพัน นะครับ ถือว่า volume มากที่สุดในจำนวนหุ้นทั้งหมดที่เราสแกนออกมา เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็ sideway up ขึ้นไป วันนี้ก็มี volume เข้ามานะครับ เป็น volume ซื้อนะครับ ซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ สองจุดแปดห้า million นะครับ มี เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อยู่ต่ำกว่า ดี ไอ บวกนะครับ แต่ก็อยู่สูงกว่า ดี ไอ ลบนะครับ ถือว่า sideway ไปด้านข้าง ราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ ก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ท่านทุนก็ลองพิจารณาดู ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้มี volume เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่าราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ ย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นจากดูกราฟของเขานะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปแล้วเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจจะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าแท่งเทียนเป็น doji นะครับ แต่ถ้าเราดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะพุ่งแล้ว sideway กลับขึ้นไปด้านบนได้นะครับสำหรับอาคาทาตูนินะครับ TAKUNI นะครับ TAKUNI ตอนนี้ราคาที่ หนึ่งจุดหกสอง น่าสนใจที่เขาเก็งกำไร แล้วมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่แรงต้านหรือเป็นแนวรับที่แนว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 ต้านทานนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ คือตอนนี้ราคา หก หนึ่งจุดหกสอง แต่มีโอกาสทำกำไรขึ้นไปที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็ถือว่าเอาได้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่จะเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ที่เราเอาเอารุ่นหุ้นมาให้ดูวันนี้เป็นหุ้นที่จะมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปได้นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Epson นะครับ อ่าตัว S Eason นะครับ Eason นะครับ ตัว Eason นะครับ ตัว อ่า เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ตัดสินใจจากของ Bollinger Band ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Linear Regression sideway up ขึ้นไปจะไปที่ราคา หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ เป็นแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นไปเหนือเส้น zero นะครับ ยัง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไป แม้ว่า volume นั้นเป็นสีแดงคือ volume ไม่ค่อยซื้อนะครับ มีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม million นะครับ แต่ว่า volume ภายนอกประเทศนั้นซื้อนะครับ แล้ว เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ อยู่ต่ำกว่า ดี เอ ลบแล้วก็ ดี เอ บวกนะครับ sideway ออกด้านข้าง ยืนอยู่เหนือระดับ ยี่สิบ นะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามแปด เองนะครับสำหรับตัว เอ ดี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจังหวะของตัว Epson ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปและทำกำไรกับท่านนักลงทุน เพราะตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นสองและวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าจังหวะจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป นี่ก็คือทั้งหมดหุ้นที่เราสแกนออกมา แล้วก็เก็งกำไรในช่วงจังหวะจังหวะระยะเวลานี้นะครับ ว่าเขาจะทำกำไรเนื่องจากว่าเซตนั้นบวกขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเซตยังบวกขึ้นไป หุ้นเหล่านี้ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน sideway ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบลองพิจารณาดูแบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เป็นสมาชิกรายเดือนของ Channel B Clock นะครับ B Clock Stock Channel นะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปดีๆ แล้วจะแนะนำหุ้นดีๆ ที่มีโอกาสทำกำไรในระยะสั้นๆ ให้กับท่านนักลงทุนได้ ได้ลองเก็งกำไรกันดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.